เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิพามาเบิ่ง สวนพุทรานะครับนะวิธีการ ว่างนะครับนะ เป็นสิลาเพิ่นว่างจั่งใด ระยะประมาณหนึ่ง สาม สามเมตรนะครับระยะปลูกสามเมตร ระยะแถว นะแถวก็สามเมตร เป็นผลแล้วครับ ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับกดทุกอย่างเลยนะครับเป็นกำลังใจในเกษตรนะครับมันว่างทอนะครับ ว่างทอยาวนะครับสอง สามท่อนะครับใส่สปริงเกอร์ สปริงเกอร์ก็สิได้ประมาณหนึ่งสองสามสามต้น หนึ่งสองสามสามต้น วิ่งสามต้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งกิมจู้ครับ อ๋อติดแม่น้ำ เป็นฝรั่งกิมจู้นะครับ ต้นสูง ต้นสูงโอ้เป็นดอกแล้วครับ เป็นดอกแล้วครับ เป็นดอกแล้ว เป็นดอก มันห่อแล้วเนาะครับเนาะ มันห่อแล้ว อ๋อเป็นหน่วยใหญ่มันห่อแล้ว นี่ครับ เป็นดอก มันมีการตัดนะครับเนาะตัดปลาย ตัดปลายเพื่อให้มันแตก อืม แล้วเขาก็ปักเสา ไว้นะครับ วางท่อนะครับวางท่อแล้วก็ใส่สปริงเกอร์ท่อกับประมาณนิ้วครึ่งนะครับเนาะ นิ้วครึ่ง ท่อ พี วี ซี นิ้วครึ่งแล้วก็ปักให้ได้ระยะ สองสามสี่ห้าห้าเมตรครับ ประมาณห้าเมตรสปริง สปริงเกอร์ห้าเมตรนะครับเนาะ น้ำค่อนข้างชุ่มครับเนี่ยครับ มันก็หดคู่มือนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยใส่ยากันนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ยา บำรุงนะครับอาหารเสริม นี่เพิ่นห่อแล้วครับ เอามาฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะ ระยะปลูก สามเมตรนะครับระยะแถวกับสามเมตร ประมาณสองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งนะครับเก้า หนึ่ง สอง สามสองเมตรถึงสามเมตรนะครับแล้วแต่ระยะหนึ่ง สอง สาม สามเมตรครับประมาณสามเมตร เนี่ยปลูกสามเมตรระยะแถวกับสามเมตร เป็นวิทยาทานนะครับเด้อ สามเมตรคูณสามเมตร นี่ครับ กำลังเริ่มปลูกแล้วครับเนาะ ผู้ใดเป็นสนใจก็ เอาไปเป็นแนวทางเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไป สาธุเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขตลอดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ